สวัสดีค่ะลูกค้าวันนี้แขพามาดูบ้านอีกหลังนึงแล้วนะคะ บ้านหลังนี้สวยมากเลยค่ะ ทั้งขายทั้งเช่าเลยนะคะ เดี๋ยวให้ลูกค้าดูบรรยากาศรอบๆนิดนึงนะ ตอนนี้พาลูกค้ามาดูฝนตกด้วยค่ะลูกค้า แขจะให้ลูกค้าดูด้านหลังนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องรีบเข้าไปในบ้านนะคะ เพราะว่า ตอนนี้ฝนตกค่ะลูกค้า แต่ว่าใจก็อยากจะถ่ายวิดีโอให้ลูกค้าดูบริเวณหลังบ้านนะคะ กลัวว่าเดี๋ยวดูรูปแล้วจะไม่เคลียร์นะคะอะ ลูกค้าเห็นไหม หลังบ้านดีนะ สนามหญ้าเยอะมากเลยบ้านเนี้ย เจ้าของเขาฝากแข ทั้งขายทั้งเช่า จริงๆราคาขายก็โอเคมากนะลูกค้า 3 ล้านกว่านะ เดี๋ยวเราวนไปด้านนี้ดีกว่า เดี๋ยวแขจะใส่ราคาไว้ให้ลูกค้านะคะ เดี๋ยวจะใส่ราคาไว้ให้ลูกค้าในลิงก์ เดี๋ยวลูกค้าก็เข้าไปดูในลิงก์ได้เลยนะคะ อุ๊ย เดี๋ยวเรารีบเข้าบ้านกันดีกว่านะคะ เพราะว่า ฝนเริ่มจะตกแรงแล้วนะคะตอนนี้ เราเข้ามาในบ้านกันแล้วค่ะลูกค้า บ้านหลังนี้จริงๆแขกเคยทำวิดีโอไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แต่ทีเนี้ยเขาว่าปรับปรุงใหม่ ทาสีใหม่ แล้วก็ขนของออกจากบ้านหมดเลย แขกก็เลยมาทำวิดีโอใหม่อะค่ะลูกค้าเพื่อที่จะลูกค้าจะได้เห็นบ้านโล่งๆง่ายๆขึ้น นี่เราเข้ามาในตัวบ้านแล้วนะ นี่โต๊ะกินข้าว บ้านหลังเนี้ยลูกค้ามีแอร์ทุกห้องเลยค่ะ แล้วก็ครัวก็มีอะไรครบทุกอย่างค่ะอยากจะให้ลูกค้าดูนะ มีตู้เย็น เตาแก๊ส เตาอบ แล้วก็ มีไมโครเวฟเรียบร้อยเลยค่ะให้ลูกค้าค่อยๆดูในห้องครัวนะคะอ่ะ เรามาดูกันนะ ห้องครัวนะ โอเค ข้างๆห้องครัว มันจะเป็น pantry หรือที่แบบสำหรับเก็บของลูกค้าหาชั้นมาวางได้นะคะสำหรับเก็บของแห้งนะคะ ห้องนี้ นะ ถ้าเราเดินไปข้างหลังนะคะ ลูกค้าด้านซ้ายมันจะเป็นห้องน้ำ เจ้าของบ้านนะใส่เครื่องซักผ้าไว้ในห้องน้ำข้างหลังนี้นะคะ นะ ส่วนประตูนี้นะคะ ลูกค้าเป็นประตูที่เราสามารถเปิดแล้วไปหลังบ้านได้นะคะ แล้วตรงนี้ก็คือทางลงนะ ปิดประตูให้เขาก่อนนะคะ เดี๋ยวจะลืมปิดล็อกเรียบร้อยเลย เดี๋ยวแขขออนุญาตพาลูกค้าไปดูห้องรับแขกกับห้องนอน นะคะ ด้านซ้าย ตรงไปนะคะลูกค้า เราก็จะเห็นห้องรับแขก มีโซฟาแล้วนะคะ1ชุด แล้วก็มีแอร์ เจ้าของบ้านบอกแขว่าถ้ามีคนมา พี่ก็จะซื้อทีวีให้ นี่นะคะ ลูกค้าอาจจะยังไม่เห็นทีวี แต่ว่ามีทีวีแน่นอนค่ะ ทางนี้นะคะ คือทางไปห้องนอนใหญ่ เราเข้าทางนู้นก็ได้ทางนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องนอนใหญ่กันนะคะ ลูกค้า นี่ห้องนอนใหญ่มีวิวหลังบ้าน ด้านซ้ายอะค่ะ ลูกค้าก็จะเป็นห้องน้ำ นะคะ โถส้วม แล้วก็มี shower น้ำร้อนน้ำเย็นนะคะ ค่อยๆหันกันมานะ เดี๋ยวลูกค้าจะงง เตียงเป็นเตียง king size นะคะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าตรงนี้ตู้ใหญ่เลย เราออกจากห้องนอนใหญ่กันแล้วนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนแขกกัน ห้องนอนแขกนะคะ มีทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ด้านซ้ายเราไปดูห้องนอนแรกกันก่อนนะคะ นี่ก็เป็นเตียง king size มีตู้เสื้อผ้า built in ด้านขวาก็เป็นห้องน้ำนะคะ มี shower เช่นเดียวกันนะคะ ห้องน้ำห้องนอนอีกห้องหนึ่งก็ คล้ายๆกับห้องนอนตะกี้แต่ว่าอยู่ด้านหน้านะคะ บ้านหลังเนี้ยห้องนอนทุกห้องลูกค้าสังเกตไหมคะว่าแสงจะเข้า หมดเลย เพราะฉะนั้น ลูกค้าที่แบบชอบห้องนอนที่แสงเข้าส่องถึงอะ ได้เลยทั้งสองห้องแล้วก็ถ้าชอบมืดๆเราก็ปิดม่านได้อีกนะคะ อะค่ะ หมดแล้วค่ะลูกค้า แขพาลูกค้าดูรอบบ้านแล้ว ถ้าลูกค้าสนใจอยากจะเช่านะคะ ก็ติดต่อแขมาได้เลย หรือจะซื้อก็ได้นะคะ คือดีทั้งสองอะค่ะ ตรงนี้มันใกล้ๆโฮมโปรด้วยนะคะ ใกล้ๆตลาดไปไหนมาไหนก็สะดวกมากเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจจะเช่าหรือจะซื้อนะคะ ก็โทรหาแขได้นะคะที่เบอร์ 0948944651 นะคะ หรือ Line ID NORTHAI นะคะ ขอบคุณลูกค้ามากนะคะ สวัสดีค่ะ